สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็นกระบะนะคะ Toyota Revo สี่ ประตูนะคะ หนึ่งจุดสี่ อ่า สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าเราแปลงหน้ามานะคะ หน้าเดิมไม่ใช่หน้านี้นะคะ แต่ว่าเราแปลงหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นหน้าหมูป่านะคะคุณลูกค้า คันนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มีบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะใส่เป็น Carry Boy มาให้นะคะ บรรทุกก็ได้โดยสารด้านหลังก็ได้นะคะคุณลูกค้า หน้าฝนหน้าหนาวนะคะ นั่งสบายนะคะ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากันแดดกันฝนกันลมแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะรถสวยมากๆ ราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่เชื่อลองมาดูภายในห้องโดยสารนะคะ เบาะนี่น้องๆน้องๆ Fortuner เลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ Airbag สามใบนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ราคารถเนี่ยขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์เลย ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรี ภาษีพรบนะคะ คุณลูกค้าออกรถกับเรามั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมแน่นอน เพราะเราตรวจสภาพรถยนต์ใช้แล้วจากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นนะคะ บริษัท Good Inspection นะคะ ตรวจสอบ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ ตัว Highlander ตัว Prerunner นะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังก็นั่งกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ไม่มีวันหยุดทำการค่ะ